นี่ปลอกกระสุนหนึ่งปลอก เฮ้ย บ้าเฮ้ยตกใจหมด อุ้ยอุ้ย โอ้ยเฮียเจ ไปแอบอะไรอยู่ในลิฟต์วะเนี่ย ลิฟต์ใช่ปะเอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Heaven Dust 2 กันนะฮะ ซึ่งเป็นเกมแนวชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้นะฮะ เอาว่าเนื้อเรื่องและเรื่องราวจะเป็นยังไง งั้นเราไปติดตามใน gameplay เลยดีกว่านะฮะ ไป new game ไปเลยฮะ เอาละรู้สึกว่าเราจะตื่นขึ้นมาในห้องแลบห้องหนึ่งนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าห้องแลบตรงนี้เป็นอยู่ที่ไหนนะฮะ เราต้องตามหาความจริงว่าเราอยู่ที่ไหน และเราถูกจับตัวมาได้ยังไงนะฮะ ในเขาหน้าปอบที่เล่นเรา สมุดโน้ตนะฮะ ก็ ดูดูไปเฉยๆฮะแต่ไม่รู้ดอกว่าเขาอ่านว่าเอ้ยก็เขียนมาไงนะฮะแล้วก็ช่าง อะไร password เหรอ password ใช่ไหมฮะ คือมันต้องมีรหัสออกจากที่นี่นะฮะ รหัสอยู่ไหนวะ เออ เอ้ย แล้วมันมีหมีนี่ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรแวบๆฮะ อยู่ข้างหลังเราไง ใช่ปะ นี่นะฮะ นี่ข้างหลังข้างหลังน่าเป็นเลขห้องของห้องนี้แล้วก็แบบเลขประจำตัวเราเลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อน ใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่นะเพราะในห้องนี้มันมีเลขแค่ไม่กี่อันเองไม่กี่อัน คือมีอันเดียวนั่นแหละนะฮะ ใช่ด้วยนะฮะ ชื่อโชคดีไป <laughs> ก็อะไร โอ้ย้ายของเหรอ เดี๋ยวดูไอ้โน้ตก่อนนะฮะว่าเขาบอกอะไร ดูเฉยๆนะ แต่ไม่รู้ละ <laughs> มีเดี๋ยวเจอปลอกกระสุน เอา ออกไปไม่ได้นะตรงนี้ อ๋อ ไม่ได้หรอ เฮ้ยเดี๋ยวข้อไหนก่อนเนี่ยเอาว่า <laughs> สำรวจห้องนี้ก่อนเลยดีกว่านะฮะ อ๋อมีอะไร น่าเป็นน้ำยาอะไรสักอย่างนะฮะ เฮ้ย มีแผนที่ ดูก่อนเลย ดูก่อนเลยฮะ นี่ฮะ นี่คือแผนที่ ไอ้ตรงจุดเขียวๆนี้น่าเป็นโอ้ยลูกศรเขียวๆนี้น่าเป็นที่ของเราอยู่นะฮะ เดี๋ยวข้างล่างมีห้องด้วย เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ น่าเป็นซอมบี้นะฮะ ใช่ป่ะ อาโชเฮ้ย มันเห็นเราด้วย ไอ้ยะ ข้าไม่เปิดให้เจ้าหรอก เจ้าอยู่ในนั้นแหละ เปิดออกมานี่ข้าตายแน่นอน เพราะไม่มีปืนนะฮะ มีแต่ไอ้ปลอกกระสุนมั้งใช่ป่ะ เมื่อกี้น่าจะเป็นปลอกกระสุนนะ เฮ้ย ห้อง safe นะฮะ มีอะไรให้เราด้วย อันนี้อะไร อ๋อ gunpowder วะ ที่ขับกระสุนนะฮะ แล้วก็จะมีไอ้หีบ เดี๋ยวหีบอย่างนี้แบบ แล้วก็ที่ safe แบบนี้นึกถึง ไอ้นี่เลยฮะ Resident Evil นะฮะ คือมันจะเป็นในห้อง safe แบบนี้แหละนะฮะ แล้วก็จะมีไอ้ตู้เก็บของเราด้วย นั่นแหละนะฮะ เอาเขาไม่ได้นะฮะ รู้สึกว่าเขาบอกว่าน่าจะล็อกจากข้างในอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้อะไร อ๋อมันลากของได้โอ้ที่เขาบอกลากของนี้ลากตรงนี้นะ <laughs> บ้าเนื้อลากตรงไหนนะฮะ ไม่มีอะไร อะไร โอ้คีย์การ์ดนะฮะ นี่น่าใช้เปิดประตูเหรอ ประตูฝั่งไหน อันนี้เวล3ใช่ปะ คีย์การ์ดเราเวลไหนวะเนี่ย โอ้คีย์การ์ดเวล1นะฮะตรงนี้น่าเปิดไม่ได้หรอก เดี๋ยวไปเสียเวลากับเจ้านี่เลยนะ อ๋อนี่นี่เวล1นะฮะไป โชว์ใส่ไปเรียบร้อยฮะ ไปเดินไป อันนี้อะไร ไฟเหรอ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เราเปิดปิดไฟเพื่อ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอาเป็นทางลับเหรอ เฮ้ยถ้าไม่กดดูเมื่อกี้ไม่ได้นะ ไม่ก็เห็นไอ้มันสั่นๆนึกว่าอะไร อันนี้อะไร น่าใช้ผสมยานะฮะหรืออะไรสักอย่าง นี่ก็ดูไปนะไม่ต้องสนใจ <laughs> ไปหาสำรวจห้องต่อไป เอานี่มีปลอกกระสุนด้วย ปลอกกระสุนเฮ้ยซอมบี้อีกแล้วซอมบี้นะฮะ มาห้องนี้ก็ล็อกอีก อันนี้อะไร น่าต้องใช้อะไรทำลายนะหรือ shotgun เนาะใช่ปะ เห็นแวบๆนะฮะน่าใช้ shotgun นะ shotgun นี้น่าเป็นลูกซองนะฮะ น่าจะประมาณนี้ ไอ้เครื่องนี้โอ้มันขยับได้นะฮะ แล้วข้างหลังนี้น่าเป็นที่ใส่นะ เฮ้ยมันใส่นี้ได้ไหมนี่ไอ้ตัวนี้นะ เอาใส่ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผสมใช่ไหม ใช่จริงด้วยฮะ ใช่ไหม อ้าวใส่ได้ฮะรู้สึกตัวนี้น่าเป็นอะไรยาพลังงานนะ <laughs> ได้เป็นยาพลังงานนะฮะ มันใช้เปิดประตูพวกนี้ซะมากกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ได้เสื้อเกราะฮะเฮ้ย ใส่ได้ไหมลองใส่ดูนะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เราได้ชุดเกราะนะฮะแต่ใส่ไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร มันน่าจะต้องมีกางเกงด้วยใช่ปะถึงจะใส่ได้นะ ได้ให้กระสุนลูกซองด้วยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวดูแบบก่อนดูแบบก่อน ทางนี้น่าขึ้นไปอีกได้นะฮะ แต่ใช้นี่ได้ไหมลากได้ไหมอ๋อลากได้นะ อ๋อนี่นี่ ขึ้นได้ฮะขึ้นได้ มีอะไรไหมเนี่ยมืดๆแบบนี้ อ๋อมีแต่อะไรโอ้นี่กระสุนนะฮะ ไอห้องนี้เข้าได้ เข้าห้องไหนก่อนดิ นี่น่าเป็นไม้ มีต้นหญ้าเขียวๆด้วย พืชเขียวนะฮะ ทำเหมือนกันเลยนะฮะ <laughs> อันนี้น่าเป็นอะไรเอาเก็บไม่ได้ น่าเป็นยานะฮะ เก็บไม่ได้นี่น่าของเต็ม อ่านไปนะฮะเอ้ยดูไปไม่ใช่อ่านไม่ได้หรอก อันนี้อะไรปืนเหรอ ปืนนะฮะแต่เก็บไม่ได้ เอาล่ะระหว่างที่ผมเอาของมาเก็บนะรู้สึกมันจะมีของในกล่องด้วยนะ เดี๋ยวลูกซองเราจะเก็บไปก่อนนะแล้วก็ไอ้ยา ไอ้ชุดเกราะนี้มันใส่ไม่ได้นะฮะ คือไม่ต้องใส่คือในกล่องมันมีไอ้ ปืนด้วยนะฮะ แล้วก็มีเสื้อเกราะเสื้อเกราะน่าจะใส่ไม่ได้นะเอาเป็นว่าเรามีแค่นี้ เดี๋ยวขอเซฟไปก่อนนะฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวปืนกันเลยดีกว่านะไป เอาละแล้วเราก็ได้ปืนมาที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวไอ้เมื่อกี้เขาน่าจะบอกทียิงปืนนะแต่เราไม่ได้อ่านเลย เอาไปฮะใส่ไป ทียิงเหรอ อ๋อกดอะไร LT นะฮะยิง แต่ตัวนี้มันเขาบอกให้ใช้อะไรช็อตกันนะฮะ แต่อันนี้น่าจะยิงไม่พังเนาะเราว่าเราอย่าไปยิงให้เปลืองกระสุนดีกว่านะถ้ามันไปไม่ได้เราก็อย่าไปใส่ใจ โอ้เรียบร้อยฮะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย อาโจอาโจอาโจวี อ๋อถ้าเรากดอะไรเล็งค้างมันก็จะดีขึ้นหัวนะฮะ อันนี้น่าเกี่ยวกับซอมบี้นะฮะ เขาน่าจะบอกให้เรายิงหัวนะฮะนั่นแหละ <laughs> น่าจะนะเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อย่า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  headshot เลยไหมล่ะ ตัวนี้เข้าไม่ได้เฮ้ยนี่เข้าเฮ้ย เฮ้ยตกใจหมดชิบหาย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามามาเฮ้ยทำให้ตกใจหมด เอาไอ้นี่อะไร ห้องน้ำไม่ใช่หรอ เฮ้ยได้มีดนะฮะ ไม่ใช่ละไม่น่าใช่หรอกนะฮะไม่รู้เป็นอะไรในนี้นะน่าเป็นเฮ้ยเดี๋ยว ผมว่าเหมือนมันไม่ใช่ห้องน้ำมันเป็นไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรห้องแต่งตัวนะฮะใช่ป่ะใช่นะผมว่า เดี๋ยวเราลองไอ้นี่ดู แมปนี่ฮะ เนี่ยเขาเขียนว่าจะเป็นรูมๆอะไรนี่แหละนะฮะ ชักอะไรรูมๆเนี่ย ว่าน่าเป็นห้องแต่งตัวนะลองดู ใช่ด้วยฮะ เย็ดเคโคตรเท่เลยฮะ เฮ้ยชุดหน่วยสวัสดนะฮะอย่างเท่ ดูดิ อยากได้ภาพหน้าปก <laughs> โคตรเท่เลยฮะชุดไอ้นี่เหรอเดี๋ยว reload กระสุนต่อฮะเดี๋ยวเราจะไปลุย อ๋อนี่ไอ้ตรงนี้นะ นี่เราพร้อมจะลุยแล้วฮะ เล็งดีๆแล้วโชว์มาหนึ่งดอกมาดิใครจะลุยมาใครจะเอาใครจะเอา มานี่โชว์หนึ่งดอก เฮ้ยดีขึ้นหัวดิ เอาดีดดีด ดีดนะ <laughs> เรียบร้อยฮะ สี่นัดล้วนๆโอ้ยอ๋อตรงนี้มันมีบันไดใช่ป่ะเดี๋ยวนะ มันนั่งเชื่อมต่ออีกห้องหนึ่งฮะ นี่ไงนี่ไง เป็นทางขึ้นไปอยู่นะฮะ แล้วแถวนี้เราน่าจะสำรวจหมดแล้วนะ ช่างฮะสำรวจหมดช่าง <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนกันเลยดีกว่านะฮะไป เอาละฮะเราเดินมาได้ไม่สักพักเราเดินมานิดเดียวนะฮะแล้วก็แบบไอ้สะพานตัวนี้มันขาดนะ สะพานขาดใช่ปะ ใช้ไม้ซ่อมได้ไหมเนี่ยเรามีไม้นะฮะเนี่ยลองดูฮะ มันน่าจะใช้ได้นะเพราะมันมีไม้ให้เรา ถ้ามันไม่มีคงไม่ซ่อมเฮ้ยได้จริงๆด้วย <laughs> นึกว่าไม่ได้นะฮะ อ๋อมันเป็นประตูนะฮะ ประตูลับเหรอ มันต้องมีไอ้รูปให้ดูสิ ถ้าไม่มีก็ไม่รู้ดิ เฮ้ยเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงฮะนี่ อ๋อนี่ไงฮะเรียบร้อย รอฮะ ไป เฮ้ย อย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็ว อาโชสามนัดล่วงฮะเฮ้ยเดี๋ยวมีอีกตัวใช่ปะ อาโช อาโชเฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าซอมบี้มันจะไอ้นี่เยอะ มันจะยิงฆ่ายักษ์นะฮะคือแบบตอนแรกอย่างว่านัดเดียวนะฮะแต่นี่ไม่ใช่เลย อันนี้น่าจะใช้กุญแจนะ เดี๋ยวรู้สึกว่าจะเหลืออีกตัวใช่ปะมี3ตัวนะที่ผมเห็นเมื่อกี้ เอาไงนี่ไง ด็อกเตอร์เหรอเป็นด็อกเตอร์เหรอด็อกเตอร์เหรอ อ๋อเรียบร้อยไปฮะ ปอกกระสุนอีกแล้วเอ้ยมีต้นไอ้นี้ด้วย พืชพันธุ์เขียวๆนะ <laughs> เอ้ยแต่ไอ้ตัวนี้เราเก็บแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองผสมกันเลยดีกว่า ไปฮะผสมแล้วก็เป็นยาหิวไว้นะคือมียาอย่างน้อยก็มียาสำรองไว้นะ ตรงนี้น่าใส่รหัสเหมือนเดิมนะฮะ เฮ้ยตัวนี้นี่วะเฮ้ย ตัวใหม่โผล่มาแล้วฮะ เจอแต่ซอมบี้ด็อกเตอร์นะพวกไก่พลัดนะฮะ เรามาดูตรงนี้เลย ใส่แล้วมันจะทำอะไรได้ เอาละสรุปได้แล้วคือ ไอ้ตัวนับพุนี่น่าจะบอกตัวเลขนะเพราะผมนับครั้งที่เวลามันพุ่งขึ้นมานะฮะ คือมันนับได้6 4 5นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันดูเพราะมันมี3หลักเหมือนกันเลยนะ6 4 5ใช่ปะ6 4 5นะฮะ น่าจะใช่แหละเพราะมันอยู่ใกล้ไอ้ตัวเปิดรหัสนะ ใช้ด้วยไอ้ขออาโชเนี่ยฮะอาโชอย่าวิ่งเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอุ้ยมือลั่น <laughs> บาย ไอ้มีอีกตัวอีกมีอีกตัว อาโชอาโช ขายากเหรอขายากเหรอ reload กระสุนนะ ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยว ขอตรงนี้ไปได้แล้วข้างหลังเรามีที่ไปด้วยนะ อ๋อข้างหลังนี้น่าจะใช้นี่ น่าใช้ shotgun นะฮะ ว่าเราต้องไปหา shotgun แล้วแหละ <laughs> อุ้ยนี่อีกตัวด็อกเตอร์ อย่าลั่นอย่าลั่น อาโชเรียบร้อยไปนะฮะ มีโน้ตบอกด้วย ก็ดูไปนะไม่รู้หรอก <laughs> gunpowder แล้วก็ Backpack อ่ะเฮ้ยน่าเป็นกระเป๋านะใช่ปะ เป็นช่องครับเพิ่มช่องให้เรา2ช่องนะก็จะได้เก็บของได้เยอะ อันนี้น่าเป็นลูกซองดีเราจะเอาปืนเราไปเสี่ยงเลยดีกว่านะ ออดนี้ชัก ดึงมาแล้วก็ปล่อย ตรงนี้ไปได้นะฮะ อันนี้อะไร นี่ปลอกกระสุน1ปลอก เฮ้ยบ้าตกใจหมดอุ้ยอุ้ย โอ้ เฮียเจ ไปแอบอะไรอยู่ในลิฟต์วะเนี่ยลิฟต์ใช่ปะ มีของด้วย อะไรอะ บูทแท็กอะไรนี่แหละนะฮะไม่รู้เหมือนกัน บางให้ตกใจหมดเมื่อกี้ ไอ้ตัวเมื่อกี้ตัวระเบิดด้วยนะฮะ อยู่ใกล้ไม่ได้ ไอ้ตรงนี้ไปได้นะ อ๋อมันต้องไอ้ลิ้นชักออก แล้วจะเข้ายังไงวะเนี่ย เข้าไม่ได้ก็ช่างนะ รู้สึกว่าทางจะหมดทางไปแล้วนะ ลิฟต์ก็ลงไม่ได้นะ เอาละผมเดินมาตัวนี้มันเข้าได้นะ ตอนแรกไม่รู้จะเดินไปไหนนะลองเดินเข้านี้ทำไมมันเข้าได้นะ มันน่าจะมีไอ้ตัวนี้มั้งเนี่ย นะตัวที่เราได้บนลิฟต์นะ แล้วมันก็เปิดทางให้เราเรียบร้อย นะฮะ ตอนแรกเราเข้าไม่ได้ไง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะแต่ตอนนี้เปิดได้ก็จะเป็นทางเข้าลิฟต์ไอ้ตัวนี้มีอุ้ยฟ้าเฮ้ยโผล่อะไรโผล่อะไร คนกำลังพูดอย่ามั่วอย่ามั่วไอ้ช็อตไป อาโช อุ้ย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  เฮ้ยอย่างเยอะเลยอย่างเยอะเลยวิ่งวิ่ง อุ้ยอย่าลั่นอย่าลั่น เอ้ย วิ่งเร็วอ่ะ อาโช อาโชอุ้ยอุ้ย วิ่งเร็วจังวะ วิ่งเร็วจังฮะ แตกไปฮะ <laughs> เดี๋ยวรู้สึกจะมี gunpowder ใช่ไหม ใส่กระสุนไหมฮะ อาเชาเรียบร้อย40นั้นก็เรือๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปไว้ยานี่ก่อน ต้นไม้น่ะต้นพืชสีเขียว อ๋อนี่เขาน่าจะบอกวิธีครับนะ มันมี gunpowder A กับ A อ๋อถ้า A กับ A จะเป็นอะไร <laughs> มันน่าจะครับแบบเป็นลูกซองหรืออะไรสักอย่างนะกระสุนลูกซองอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้อะไร อ๋อปลอกกระสุน โอ้ยแท่นลิฟต์นี่น่าจะใส่นี่นะ ใช่ปะ เอ้ยผมว่าไอตัวเมื่อกี้ไอตัวที่เอ็กซเรย์ผ่านนี่น่าไม่ใช่ไอนี้นะ น่าจะไม่ใช่ เป็นเพราะไอเครื่องที่เรามาผมว่าน่าเป็นเพราะชุดนะ นี่น่าจะใช่นะอันนี้ก็ น่าจะข้อสงสัยนะ เอาเป็นว่าเราผ่านได้ก็พอนะไป มาขึ้นมาอย่างลิฟต์แล้วฮะ มีโน้ตอีกแล้ว มีแต่โน้ตนะไม่เจอผู้คนเลยมีแต่ตัวเราคนเดียว อ๋อมี quest ขึ้นใหม่ด้วย อันนี้อะไร เอากล่องมันดันได้เหรอ ดันได้เดี๋ยวเพิ่งดันเฮ้ยเดี๋ยว มันน่าจะใช้อะไรสักอย่างนะกล่อง เสียงซอมบี้อยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้เลเซอร์ใช่ปะ ซอมบี้ในนี้เหรอ ตกใจหมดด้วยมีเฮ้ยเดี๋ยวห้องนี้ห้องอะไร อ๋อเป็นห้องกระสุนมีห้องปืน อะไรอะ อัพอ๋อ น่าจะอัปเกรดปืนได้นะฮะมันเป็นโต๊ะครับโต๊ะอัปเกรดโต๊ะอะไรนี่แหละนะ ก็ขอ save ก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้น่าเป็นตัวอัปเกรดนะเดี๋ยวเราอัปเกรดปืนกันสักนิดนึง ไม่ใช่อ่ะ โอ้ เขาเรียกว่าเป็นโต๊ะประกอบปืนนะฮะแบบสมมุติว่าไอ้ปืนนี้มันจะมี ถ้ามันมีกล้องแล้วก็กล้องมาใส่แต่ต้องผ่านในตัวนี้นะ เหมือนกับวีเอามาไม่ได้ ช่างอะคือว่า <laughs> เราดำเนินเรื่องเราต่อเลยดีกว่านะ เอ้าอะไรอะมันปันอ๋อเดี๋ยวมันเป็นสวิตช์นะนี่เป็นสวิตช์ตรงนี้ มาเลย <laughs> นึกว่าจะให้ไอ้นี่ เอาตามตรงคือเลเซอร์ตรงนี้มันเดินผ่านได้ อ๋อเดินผ่านได้นะแต่แรกเดินผ่านไม่ได้แล้วก็เลเซอร์ตัวนี้ คือเดินผ่านไม่ได้นะ เราต้องระวัง เอาแล้วจะไปยังไง เดินตรงนี้ได้ไหม อุ้ย มันมุน <laughs> มันหันมุมกล้องไม่ได้นะก็เลยแบบไม่ถนัดอุ้ย ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มีเดี๋ยวมีตัว อย่าด็อกเตอร์อย่าด็อกเตอร์อย่าด็อกเตอร์อย่ายุ่งอย่ายุ่งนี่อะไรอ่ะ อ๋อ keyword ใช่ปะ ไม่มีฮะไม่มี <laughs> อันนี้ก็จะได้เป็น หัวปิดระบบไป อันนี้อะไร ไม่รู้นะ ห้องนี้ผมว่าน่าจะไปไม่ได้นะ เอา ไม่ถ้าเอาอะไรมาเสร็จตรงนี้ก็ไปได้หรออ๋อน่าเป็นเปิดประตูทางนี้ใช่ไหม ใช่ปะอยู่ไหนล่ะตัวเรา ใช่ฮะเปิดประตูฝั่งนี้นะ ต้องหาอะไรมาใส่ อันนี้ก็จะหาอะไรมาใส่นะเพื่อปิด น่าจะเดินไปไม่ได้นะไอ้ตรงเนี้ย เป็นท่อก๊าซปิดนะเราต้องไปปิดอะไรสักอย่างก่อน เอาละฮะการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ของเราแล้วก็การ หาทางออกจากที่นี่แล้วก็ เรื่องราวของที่นี่นะว่าเราถูกจับมาห้องแลบนี้ยังไงนะก็ยังดำเนินต่อไปนะแต่ว่าคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ